จังหวัดร้อยเอ็ด พิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ที่โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะผู้บริหาร บุคลากรทางการลูกเสือ ตลอดจนลูกเสือและเนตรนารีเข้าร่วมพิธี ด้วยพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนากองอาสาสมัครพลเรือนขึ้น เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยพระราชทานชื่อว่ากองเสือป่า และในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนากิจการลูกเสือขึ้น พร้อมประกาศข้อบังคับลักษณะการปกครองลูกเสือไทยฉบับแรก และได้พระราชทานคติประจำใจลูกเสือทุกคนว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ จากนั้นกิจการลูกเสือของไทยได้เจริญรุ่งเรือง เป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองของไทยมาจนปัจจุบัน และได้วิวัฒนาการออกไปเป็นกองอาสารักษาดินแดน ลูกเสือชาวบ้าน เนตรนารีต่อไป สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน